จัดการพี่น้องบัดนี้ มึงดูเบิ่ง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 น้ำกันพี่น้อง ให้อ่อนๆเรื่อยๆกันเนาะ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งคือเก่าเลยพี่น้องครับผม นี่ มีเมนูเด็ดๆมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องครับผม หลังจากที่ไปใส่บังดันมาได้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาตัว แต่ว่าก็เลือกเอาใส่บ่ใหญ่ปานใดตัวใหญ่ๆกับ มันก็เป็นยังไงล่ะมันกระดูกแข็งพี่น้องเอาตัวน้อยๆอ่อนๆเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับ แต่ว่าก็โอ้ อันนี้ครับ อันนี้อันนี้ตัวบ่ทันใหญ่ดิพี่น้องนี่แต่ตัวใหญ่ไม่ใหญ่กว่านี้หรอวะ อันนี้ครับ เอ่อพ่อแม่พี่น้องก็ คงจะสังเกตบางอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะว่าปลาไหล ที่ว่า เฮา ดักมาด้วยบังลั่น กับปลาไหลที่ว่าเฮาไปแท่งเอามาได้ใส่ซ่อมหรือว่าใส่แหลมไปแท่งเอาเนี่ย มันแตกต่างกันหม่องไหน พี่น้องก็คงสิรู้จักเนาะครับเนาะ เพราะว่า ถ้าปลาไหลใส่บังลั่นนี่ผมคิดว่า จังได๋ได้ต้องชำแหละซะก่อนพี่น้อง นี่ครับ เอาออกไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อระหว่างปลาไหล คือกันนี่แหละ เอ่อ แท่งเอา กับใส่บังลั่นนี่ แตกต่างกันหม่องไหนความแซ่บ อ่ะก่อนอื่นกันนี่ต้องมาสับพี่น้อง เอ่อโอ้โห แนะนำเครื่องปรุงพี่น้องครับผม บ่ได้ว่าหลายใหญ่ห่างดิ เอ่อพริกแกงก็มีเล็กน้อยนึงกับว่า ผักเอ่อ ผักอีตูไทย ครับผมก็มีกระเทียมกระเอ่อ ตะไคร้พี่น้องพริกแห้งพริกสดเติมกันลงไป กาที่ทำการสับให้ละเอียดก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเป็นบังเป็นบังแบบนี้ละ แต่บางเทื่อสิว่าให้ขาด เดี๋ยวไปคือเก่าเลยพี่น้อง แบบนี้เลย เนี่ย นะ ขาดแนวบ่ขาดแนวสิพี่น้องถือว่าสุดยอดดิเนี่ยแต่บางคนมันว่ากะ มันขาดแนวท่านว่าโอ้ บอกมากับน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยแต่บอนสุกอยู่ ฮะ เราดูติดตามน้องกันเด้อพี่น้องเด้อผมจะซับให้เบิดนี้ละ ลวกลงไป อืม ผมมักแบบนี้พี่น้องพี่น้องมักคือผมบ่ เนี่ยชำแหละเรียบร้อยแล้วดิ โอ้ในภัตตาคารหาอย่างยากเลยพี่น้องเด้อ โอ้ทำนี่ละ รอทะลุกระทะมันเสร็จแล้ว แต่สว่ามีดบ่เขาเด้อล่ะพี่น้อง ตั้งใจว่าสิบ่ให้มันขาด เดี๋ยวเอาแบบคล้ายๆกับที่ว่า เอ่อพวกเสียนงัวเนาะครับพี่น้องเนาะที่ว่าเจียวจงมาก กุล่าเหยียบกระนอง บัวแล้วน้ำ ห้วยน้อยเกียกตม บึ้มลงไป สดๆพี่น้อง วัว ขนาดว่าเลือกเอาตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้องเอ้ย อืมบ่ทั่ว เอ้ยกระเด็นออกไปตั้งหากนะเก็บขึ้นโก แต่ว่าถ้าบางคนนี่ครับอ่า นี่แหละพี่น้อง เอาเอาแบบเป็นแว่นเนาะครับเนาะ อ่าเป็นแว่นแบบนี้ อันนี้ก็เฮ็ดได้คือกันครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ถือกินขึ้นมาเลยครับ พี่น้องเอ้ยหอมหวนหวน ว่าเสียวมีดดวงนี้มาใส่สนองว่ามันก็ได้ เอาเปลี่ยนเหลี่ยมเยอะอัน แต่ว่าอันนี้ก็คมดี วางคงเทียเขาเทียขาดพี่น้องเอ้ยบัด แต่ว่าตรงนี้ต้องใส่เหลี่ยมนี่พี่น้อง ส่วนหนึ่งบ่ละเอียดปานไหน แต่ว่าส่วนนี้ ให้มันเป็นท่อนเป็นท่อนน้อยหนึ่ง ลวกลงไป บึ๊บ หลังจาก เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลงไปเลย อ่า หอมตัวนี้ไง หอมก็เราเลยเนาะไปเนาะ ตามด้วย นี่ครับเพราะว่าคลุกเข้าด้วยกันให้มันเรียบร้อยเลย พริกแกง อ่ะ บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงยังหลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง ขนาดว่าเรียกเอาแต่ตัวน้อยๆนี่ จัดการพี่น้องบัดนี้ เบิ่งดูเบิ่ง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 น้ำกันพี่น้อง ให้อ่อนๆเรื่อยๆกันเนาะ เอา เอาไปมาพี่น้องสังเกตว่าอย่างนี้นะครับเด้อว่าไปได้ที่ว่าเอ่อกับผมเลือกเอาแค่ตัวน้อยๆมาผัดนะ มัน โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยขออนุญาต โอ้ยกินกระเทียมขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตได้ไหล เนี่ย ยังไงให้หรือเปล่า พี่น้องจามก็ผมมารอบไปพี่น้อง ติดกินอันนี้ขึ้นมา อุบาทอุบายอยู่พี่น้อง ติดตามเยอะน้อยครับ ก็คือบอกกับพี่น้องครับผม พี่น้องสิกินหอมน้ำกันบ่เนาะบาดนี้เนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของพรานศักดิ์ทุกผู้ทุกคน มันก็ย่องว่าหาอยู่หากินหมาน แล้วบัดนี้เป็นหยัง คือบ่เฮ็ดกินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัด เฮ็ดให้เบิ่งเด้อเด้อแบบจ๋าๆเลยพี่น้อง มือหมานแหน่บ่หมานแหน่ บางมือกับหมานบางมือกับบ่หมานตัวมือนี่หมานครับตัวติดตะหลิวเลย โอ้ เออ เอาก็ไปเป็นการใช้ขั้นตอนการปรุงครับพี่น้อง คนหลายก็บ่ดีเด้อจังนั้นก็เปื่อย โอ้ยก็ต้องติดกับทาดอกพัน อืม สุกเด็ดทีแล้วพี่น้อง สำหรับผมไม่มีอย่างไรครับพี่น้องครับผม โอ้โห น้ำอื่นบ่มีพี่น้อง น้ำลังโขกลงไปก่อน เพราะว่ามีเครื่องปรุงอยู่ในหันครับผม ใส่น้ำเข้าไปสักคนตัว งานจอกลงไป ผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้พี่น้องครับผม ฮ่า ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับผม คำว่าผัดเผ็ดก็ต้องมี ผักอีตูไทยด้วยใบกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อุ้ย หอมตึมกันไปอีกบัด โอ้โห ขาดแน่บ่ขาดแน่วะตี เดี๋ยวเสร็จในพานครับพี่น้อง นี่มันขาดแน่บ่ขาดแน่แท้บ่เนี่ย เอาหอดหลังตะหลิวเลยเอาเอาไปทางไหนล่ะ เอาแบบกรอบกรอบกรุบกรุบนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว บาทที่เนี่ย ปะ คักคักพี่น้องคัก โอ้โห หอมคักหอมเนี่ยเขาอีพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวจะมาเต็มกระทะ ตัวน้อยจังไหนมาอุบัติอุบายเดี๋ยวโอ้ มามาบัดนี้ผมให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เอ้ย บ่มันคักเลยแหละบัดนี้ ลองซิมมันก่อนพี่น้อง ซิมซิม ปัดตัว อืม อืม ตอนของก่อนได้บ่ อืม ทำยังไงพี่น้อง อืม มันหูจะรสชาติอยู่ อืม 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 ก็คือ ก็เป็นคือมันเนี่ย อืม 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 ก็ไม่ไงเห็นเนาะพี่น้อง โอ้ยมันคำนี้ได้ อืมอืม ผมจะล้นปาก อันนี้ผักแป้นนะพี่น้อง ผักแป้นภาษาไทยคนไว้ เอาไปมากกับเริ่มซื้อแล้วพี่น้อง ผักแป้น อันนี้เหลือปลาไหลพี่น้องอันนี้หมากเลียนฟ้า โอ้ขมก็เผ็ด อืมบ่ บ่ บ่มากินเผ็ดปลาไหล ต้องมักปลาไหลแบบที่ว่าขาดแน่บ่ขาดแน่นี่แม่พี่น้อง อืม อืม แล้วกระดูกไม่ได้ไม่ได้เทียม ว้า อันนี้หางสนพี่น้องหางสนว่าหางสุด ผมได้เฮีย ยันบืน ครับผม ตักเสียนไหมเด้อ บ่ได้ว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง กิน อืม อืม รสชาตินี่มันจะออกไป เอ่อพวกเอ่อกระเทียมพวกเครื่องปรุงนะครับผมพวกเครื่องเครื่องเทศ นะครับเป็นพริก หรือว่า พริกแกง หรือว่าจะมันออกมาทางนี้แล้วอีกที่เหมือนนี่ถ้ากินเข้าไปอ่ะ อะไรยังไงผักแป้น หอมน้ำกันเลยได้ อรรถรสอีกทีนึงครับพี่น้องครับผม แต่กินตัวนี้ไหนกระดูกแข็งเรากินตัวน้อยๆนะ เห็ดแบบพอดีพอดี แต่หาเราคนเปลี่ยนขึ้นมาตัวใหญ่แท้ เป็นว่าเนื้อมันไหล เนื้อไหลก็จริงอยู่พี่น้องครับผมแต่กระดูกแข็ง เตอต้มน้ำเกลือเนี่ย อืม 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 แก้วกับยุนี่ พัดมาได้กับยุนี่แหละพี่น้อง หัวบ้านเอาครับ เอาห้างสวนก่อน อืมอืมเอาเนื้อ ปึ๊บลงไป เป่าได้เนาะ ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พรานศักดิ์จัดให้แล้วพี่น้อง แซ่บคักอีหลี สำหรับเมเมนูท่านี้นี่คือว่า แห้งเผ็ดกับแห้งจ้ำ แห้งจำกับแห้งแหน่